สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะกรรณิกาชาแนลพาพี่น้องเขาโคเขาปลาคือเก่าค่ะ ตอนนี้เฮากลับมาเลาะเห็ดผึ้งหวานยูคาอยู่เนาะค่ะ
หมองเขาเคยได้เนาะ
อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานยูคาเด้อค่ะมองที่เคยได้
แท้ๆเลยครับ
แมนมันบ่ขมค่ะ
นี่ นี่ครับดอกแรกครับ
ที่สาวกรรณิกาเอิ่นว่าเห็ดผึ้งเมืองนอกล่ะ
แมนครับ
เพราะว่าตอนมันตุ่มขามันใหญ่แห้ง ดอกแรกแหกหมานของเรา
ครับนี่ดอกนึง
โอ้ยเบิ่ง้ขา
อู ยขา
<laughs>
อุ้ย ไงครับ
มา
ดอกนึงครับ พี่น้องเอาเห็ด
อ่ะวันนี้เขามาปลาเห็ดไข่แล้วเด้อค่ะ หลังจากที่รอเห็ดผึ้งหวานแล้วมันบ่เห็น
นี่นี่สองอัน
เห็ดไข่เขียวจูงงามค่ะ
เห็นหน่อยๆมาพี่ จุ่มหนึ่ง
ย่างกันเด้อ
อุ้ยอุ้ยคุณครับจุ่มหนึ่งอุ้ยบอกไงเดี๋ยวไปมาไกลๆเอาตัวนี้ก่อนครับ มา
สองหุ่น
มา นี่ นี่งามๆเลยครับ อืมสุพอว่าถือกินถือกินอยู่พี่น้อง
มันหวาน
นี่ครับดอกนึงครับ
เห็ดปวกแกสิพอบ่เด้อค่ะปลานี่พี่น้องบ่มั่นใจคือกัน ตัวนี้ยังกิน
อันนึง แม่ง นี่นี่ดอกนึง จุ่มหนึ่งไหมล่ะ เห็ดไข่เขียวเด้อพี่น้อง
ลุงพอล้วงพวงพวง
โอ้
ร้อนกว่าแน่
นี่ครับมาพออีสานบ้านแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับครับสวัส
สวัสดีอีสานบ้าน
สวัสดีครับ
อีสานบ้านแม่เนาะ
ฝากช่องหน่อยๆแม่เล็กเด้อจ้าอีสาน
ครับ
จ้
บ้านแม่
<laughs> เพ
า
ค่ะ
ราะว่ามาย่ำได้กับพ่อเพิ่นย่ำนั่นแหละ
มันหมานมันหมานไปไป
<laughs> ครับผม ไปครับ
โอ้ย
โอ้ยสิจักไดนอมือนี่ครับ
เมื่อวานนี่เขาป้าน้องไม่จะไปเอาขี้เก้าเพิ่นเขาบ่ทันโอ้ยเฮ็ดบ่
จุ่มหนึ่งครับ
อ๋อสมพ่อไข่เขียวค่ะ
มานี่อาจสิหลายแน่แต่เฮ็ดไข่เด้อพี่น้อง
แมน
เขาป้าน้องไม่กับพ่อจ้า
นี่ครับ
ไข่เขียวค่ะงาม
ดอกใหญ่ๆเลย เห็ดแดงครับ ศาสตร์ครับ
โอ้งามเนาะ
งาม ปาดเห็ด
ให้เบิ่งเออ
ปาดเห็ดนกยูงเลยพี่น้องเนาะ
อืม
นี่ครับอู้สองดอกครับ
โคโคโค
เปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับมื้อนี้เด้อ
เห็ดไข่เขียวค่ะ
เห็ดไข่เขียวครับ
ไหนสักเนี่ย
เอา ชัดแล้ว
จ้า
ครับ เปิด
ตรงนี้บ่เลยบ่ละโอ้โอ้โอ้
อู้ย
ขนาด
ใหญ่ครับป๊า
ใหม่ยังขางได้เลย
ดพี่น้อง
เอาเลยเด้อ
เอาเลยป๊าดใหญ่ครับ
อืม
งามๆครับนี่ มามาสามดอกครับมองนี้นี่
เดี๋ยวเด้อ
อุ้มเดียวเลยครับ อ่าหกดอกครับมองนี้นี่
เบื้องนี้มี สามสี่ห้าหกเจ็ดดอก
แมน
ได้ภาพให้ข่อยในเด้อขออนุญาตเด้อค่ะขอภาพหน่อย
หลายครับ ฮะ เอา ครับดอกหนึ่งครับ นี่ มันมันเด้อพี่น้องมื้อนี้
อืม อืม
เก็บเห็ดน้ำกันครับ เห็ดแดง จีครับ
เก็บเห็ดรวมเด้อค่ะมื้อนี้
นี่ดอกเนาะมีแต่ดอก
นี่อยากสิบอกว่าเห็ดไข่เขียวเห็ดไข่เขียวปลานี่เห็นขามันบ่ข้างหลัง
บาน ใหญ่ๆเลย เอา
เห็นบ่ เห็ดไข่เขียวปลานี่นี่มัน
แข็งครับ
ใหญ่อีหลีมันมันงามๆค่ะ
บ่อ่อน ข้างหลังมีอีกครับดอกนึงครับ อ่ะ เปิดเปิดเปิด
ในหลุมแข็งปึ๊กเลยแม่
เนียน
เห็ดนี่เบิ่งขาเบิ่งจิละ
โอ้ยงามครับ
เห็ดแดงค่ะ
ต้องครับ เก็บสู่เห็ดครับมื้อนี้
อืม
เป็นเห็ดรวบเด้อพี่น้องพี่น้อง ว่าเต็มบวกทหารเก่าพี่น้อง
ผึ้งตอง
อุปุ่มอยู่ครับ
ใหญ่แฮง
งามๆของดอกเด้อครับนี่ยางงามเลย
เดี๋ยวนี้
ผึ่งต้องครับ เพราะว่าเห็ดผึ่งต้องดงนี่บ่ขมเด้อครับ
เสียบหวาน
แม่น
รอง
ครับแต่ละดอกครับมาตรฐานครับนี่แข็งดี
งาม
หมานคูอีกแล้วพี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวไปกระตาคือจังเกือบแล้วพี่น้อง
เฮ้ย
<laughs> โอ้
ขอเห็ดผึ้งตองมีแต่ดอกงาม
มี มีอันมีแต่ดอกยังไงครับ
ปูนเห็ดแดงอยู่ข้างหลังสองดอก
นะ เลี้ยวมันกระตาคือขึ้นมาสูงเลย นี่ดอกอุ้ย
หุย ขอขาดบาดกินโอ้ยจับ
ได้แต่ดอกบาดดิ อีกดอกนึงครับ
ไข่เขียว
เป็นต้องต่อครับ
มื้อนี้สิมานเห็ดผึ้งตองเด้อค่ะเลี้ยวเห็นอีกล่ะ
หมาน นะ
เออข้างๆ
เห็ดไข่กับหมานอยู่ อืมตอนนี้ก็แดดออกแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว ป๊าดเห็ดผึ้งตองพี่น้อง สามดอกงามๆเลยครับนี่ เฮ้ยเปิดออกเปิดออกเปิดออก
โอ้ย ดอกนี้กำลังงาม
เอาเลยครับ สามดอกครับ
เห็นบ่
เห็น
โอ้ยโยโย
เฮ้ยสี่ดอกนึงครับ นี่ครับอุ้ยงามครับเนาะ
เฮ้ยมันมั่วเอาดีๆสิ
เอา
นี่กำลัง
เฮ้ย
เห็นแล้วต้องเอา ดอกใหญ่ดอกสวยค่ะ มา
ผึ่งหวานผึ่งแดงอยู่ในกันหมดเลยพี่น้อง
เลี้ยง ผึ่งแดงจะได้เห็ดแดง
โอ้เห็ดแดง <laughs> โอ้ บอกพิษ
ผึ่งแดงแล้ววะมานี่
นี่อยู่ในกันเลยครับ นี่
เลี้ยงกันเลย
หมูหนึ่งครับ
ดอก
เห็ดแดงต่อครับ
แดงค่ะ
ฮะใหญ่แห้งนะ โอ้ยโทษด้วยพี่น้องอุ้ย
เราสุวีก็ได้แต่ไอ้ไอ้ไอ้
นี่โอ้ยใหญ่
ดอกไงหากแต่ว่า
โอ้สุดยอดครับ
หยาดกันนะ
นี่ครับ ผักหวานครับ
เห็ดไข่เขียว
เอาเลย เห็ดแดงครับ มีเจ้าดอกสอง ครับ โอ้ใหญ่แมงมุมแล้วก็กะกะกะลายพี่น้อง
กะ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 
<laughs> ไปเก็บเห็ดเขาไข่ต่อครับ ไปเลย ดอกใหญ่ๆงามๆคือเก่าครับนี่
เห็ดดอกแข็งดีเด้เนาะ
แมน
แข็งดีแข็งดี
ฝนบ่ห้ำเลยเมื่อคืนพอลิ่นๆพี่น้องเห็ดไข่เขียว มีเห็ดไข่ขาวอีกพี่น้องอยู่ข้างหลัง นี่ ขาวเลยครับ งามอีกจุ่มครับ
ไข่ขาว
ปวกจิก
บาวสุวิทเสยหัวไปหน่อยหนึ่งเกือบ
<laughs> ปวกจิก
มันดำเนาะ
อืม
เดี๋ยวบ่เห็น อืม
เห็ดเพิ่งเพิ่งต้อง
แม่นมีสองดอก
อืม
จับถือสองดอก
เพิ่งต้องครับ
ไข่เขียว
ข้างหลังมีสาสองนะ
สอง
ไปพี่น้องไปมึง นั่นครับเห็นบ่ ปัด
งามเลย
งามเลยพี่น้องคู่หนึ่งคู่หนึ่งครับคู่หนึ่ง
เอานี่ก่อนเด้อ
เอาเลย เฮ้ย ไปไหนก่อน นั่นละ
อืมเห็นข้างเครื่องว่ามันเหลืองเนาะ
โบโบเหลื่อมโบเหลื่อมเก็บเลย งามๆเลยนะครับสองดอกครับ นะเห็ดเพิ่งต้องเด้อพี่น้อง
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
อยู่พุ่นแต่อยู่พุ่นสองดอกครับ นี่ครับ
บเหลือบหลา
ใหญ่ดีครับไหน
เป็นกระตาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุดพุดหุ่นฮะโอ้เดาโอ้
เดาบ่เป็นเด้อค่ะ เดาบ่เป็น
ฝอยฝอยแล้วบ่ได้มานำหาเห็ดปวกเด้อพี่น้อง
ไม่ได้มาตามหาเห็ดปวกนะคะ
มึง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 ก่อนครับนี่โอ้ยหมู่หนึ่งครับนี่
อีฉันไม่ได้มาตามหาเห็ดปวกอีฉันมาหาเห็ดรวมแต่อีฉันมาเจอเห็ดปวกนะคะ
นี่ครับ โอ้ย แมนโอ
มัน้มันพี่น้อง
ยหมู่หนึ่งครับนี่ นี่ครับมึงไกลๆชัดๆเลยครับ
คิดว่าจะไม่ได้เก็บซะแล้ว
แมนครับ
ฮ่า
แต่พอข้างหลังอีกดอกหนึ่งแต่สิมีหมู่บ่เนาะ
แม่นพวก
อีกโพนหนึ่งพี่น้อง
รู้สึกว่าสิพอสองหมูเอ้าตั้งการดเลยอาย
เฮ้ย เอาตั้งแบบได้ล่ะครับ <laughs> อุ้ยสำนีมันก็งามแล้วเด้นี่
งาม
เอางามแล้วครับเอา ตั้งลำได้ได้จิ้มเลยครับ
ขออันนี้ก่อนนะคะ
แมนเอาเลย
มาหยับมา
ไปเถื่อละไปเถื่อละอันเด้อครับ
เออเธอย้ายมา
แมน
เอาละเด้อพี่น้อง
เอาเลย
อุ้ยทางผีบ่คือทางฝุ่นเด้อ
อุ้ยหากใหม่บัดนี้ ฮึบอุ้ ย ขาดสิหมานพี่น้อง
ขาจะเป็น ขาสิมานบินมาคือนกเจ้า สาวกนิกาว่าสิอวยละล่ะเพราะว่าเต็มตาแล้ว
อืมขาขาขาเป็นไงขาโอ้โห
มาแป๊บเดียวนึงเนาะ ขาอ้วน
ขาอ้วนครับ
นี่
นี่โอ้ยเอาจุ่มนี้กัน
มาเหยียบมาจุ่มนี้
เหมือนกันยาวๆเลยครับ
เจีย
ดอกนั่นทายอยู่นั่นกันเด้อ
เจีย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  ไหนเห็นยัง
เห็นแล้ว
เอาเลยเด้อ
เอาเลย ดอกนันทายอยู่นั่นกันเด้อเดี๋ยวไปหา
ในที่สุดในที่สุด
โอ้ย งามๆครับขาใหญ่ครับนี่
อืม
เอา นี่ต่อเลย นี่อุ้ย เห็ดนี่แหละงามเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยครับเห็ดปวกนี่
สาวกนิกานี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดปลวกแดงไปแล้วนะคะ
รู้จริงหรือ
<laughs> แม่นค่ะเพราะว่ามันแต่เห็ดปลวกแดง
นะ
กลับไปหาเห็ดปลวกขาวนี่บ่เคยพอเด้อค่ะ
<laughs> แม่น
<laughs> ย่างแล้วลองแล้วลองกับบ่เห็นน้ำเขาเพราะอยากห้องอยากไห้
เมื่อยจด
<laughs> ยามมา นี่
อุ้ย
เห็นไหม
เห็น เออพี่น้อง
เสือสาได้ผ้าเล่มงามเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น
สุภาษิตเพิ่นว่า
หากใหม่ก็หลายเนาะมันอยู่เทิงโพ้นพี่น้อง
แม่น นี่
เออเสียงเสียงหากไม้ขาด โอ้งามคักเฮ็ดมื้อนี้ครับ
โอ้กำลังโผล่เลย
งามทุกวันเลย กันเช้านี้ก็กันนี้ก็เจี๊ยบ
แม่น มือได้กะแต่โผล่มือได้กะแต่โผล่
เนาะ
นี่เด้
เอาเอานี่ก่อน
กำลังโผล่ โอ้
โอ้ยุ่งก็หายแต่เนาะ
หายแห้งสำนะบ่แม่นหายปล่อย
อย่าฝ่าวเด้อ
มาพี่
สันเนี่ยก็ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
มา
ว่าเทิง เก้าเทิง
ถึงขั้น
ขั้น ต้องไล่นำ สันกัดคักเลย
เออหักใหม่
ตึ๊บ
นี่ขามันบ่ค่อยยาวปานใดดอก
แต่ขาอวบดีอยู่พี่น้อง
รู้สึกว่าสิอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเอาดอกนี้ก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เขาเอาหอยเห็ดปวกนี่เขาบ่หูดอกว่าเขาเอา
เนียน ถมไว้นำ
บ่แม่นว่าโพ่นพังเฮือนหมางนะ
โอ้ยคันคันคัน
หมดกระคบเอ้า ยุ่งบ่
ยุ่งจีนี่
หมดกระคบเหรอ
ก้อยละนี่
ขออภัย
คันแม่นมันโจมไปได้มันโจมออกจากโพนเลย
<laughs>
โอ้ย
ถ้าแม่นปลา
มันบ่คือยางเนาะพี่น้องคันนั่งด้นๆจังซี่ก็
ถ้าแม่นปลาหมู่บ้านของ เห็นบ่ แม่นปลาหมู่บ้านของมันเอาง่าย
คันดอกบานเพิ่นก็สิดึงเอาเลยแหละ ดึงง่ายคันดอกบาน
นั่นเห็นบ่คันแม่นเผาหลายก็ไปจะสัตว์ว่าเสียดายค่ะ มันของหักใหม่ อุ้ยตัวนี้กำลังโผล่ขึ้นมาจ้ะ
นะ
อืมพันผลดินอยู่
เมียน
เฮ้ยกำลังโผล่กำลังโผล่ นี่ เอาพอ มีเพื่อน
นับแล้วได้ยี่สิบดอกครับมูนี่
นี่งามๆเลยพี่น้อง
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันจะกำอย่างนี้นะ โอเค
หนึ่งสองสามแยะโอ้ยมาเมืองแหละมีดอกเดียวพี่น้อง
หมูนี่มีดอกเดียวต้องใส่เด่นเข้าไปเดี๋ยว
อืม เพิ่งยังอ่ะ
เจ๊ก
ดำดำ
เผึ่งยังบุดำๆเผึ่งดำกันแล้วกัน
เนาะครับ
เขาว่าเด้อเขาพาว่า
มานี่ นี่
อันนี้ก็บ่ค่อยสันทัดปานใดแต่ตัวนี้เฮ็ด
อยู่ข้างๆกันเลยครับ เห็ดไข่เขียวครับ
เฮ็ดผึ่งโพน
อืม
<laughs> เห็ดไข่เขียวค่ะ
ล้อเล่น ถูกต้องครับ เห็ดเผิงขมิ้นครับพี่น้อง
มึงอุ้ยงามค่ะหักมีดอกเดียวเนาะ
งาม เดียวเปิด
บาสุวิตเดียวเห็น
นั่นมีสองดอก
<laughs> นี่สิบอกว่าเสียบอีหลี เห็ดผึ่งตัวนี้
เอาเลย
เห็นยัง
เห็นแล้ว
สะท้อนแสงแดดแน่นอนเนาะ
พี่น้องสะท้อนเสียงมีสามดอกครับ
เหลื่อมเด้อค่ะเกิดทั้งโพ่น
โอ้ ถึงโพดเลย
แดดเริ่มออกค่ะแดดฮ้อนฮ้อน
เอาแต่เสาเลยครับ
เขากำลังอวยกลับเนาะ นี่ปวกแล้วก็มาแดงต่อค่ะ
ครับ แมน แดงคือกันนั่นแหละเหยียบเหยียบได้
แกงแสบ แกงแสบคือกัน
แมนครับ
นี่เขียน
นี่ครับ งามๆเลยจุ่มหนึ่งครับ คล้ายๆเห็ดกอเลยครับแต่ว่าโบแมน
อันนี้เห็ดน้ำหมาก
แมนครับ
แดงน้ำหมาก
ไข่เขียวครับ หวาน
ดอกไงไปเลยเลย
เขียวครับ ไป เก็บไข่ขาวต่อพี่น้องอยู่ข้างหลังอีกคือเก่าครับ นี่ครับไข่ขาว
คันเข้าว่าอยู่ข้างหลังดูบัดบัดหลังเราว่าอยู่ข้างหน้าว่าสันเด้อ
ว้า
<laughs> มา
อุ้ยงามๆ เฮ้ยอู้ใหญ่ๆเลยครับ
แข็งปอก
แข็งคักเด้อพี่น้องนี่บ่ถือฝน นี่เจอกัน
สอง
ถูกต้อง
ต้องอืม โอ้ยมันบ่ได้แล้ว
บ่ได้ก็เอาไว้ครับ อ่า ย่างไก่ไปใส่
อืมบ่ได้เลี้ยวเนาะ
ตุ่มก็ล่มละ
เออคัน ยุงคักดี ป่านี้ยุงสุดยอดเลย
อื
โอ้ยพี่น้อง
จุ่มงามๆอีกครับ
อุ้ยมันเขาโคกการคนละครึ่ง
<laughs> หรือสร้างมัน
เนี่ย
ได้คือเก่า
เนี่ยเห็น
งามแต่ข้างหลังนะ
เออ
ลมก็โจมขึ้นแล้วโจมใส่กระตา
นี่ ก็แข็งเนาะ
<laughs> พี่น้องอวยกลับแล้วครับ
ตาแล้วไป
เต็มตาแล้วครับ
เมื่อ
ไป เดี๋ยว กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ไป
น้อง ตอนนี้เขาก็หาเห็ดออกมาแล้วนะคะมันมื้อนี้มันแต่เช้า
โอ้ ยังมีสีแดงติดมานำอยู่ครับ
มาก็เก็บเอาเก็บเอา
<laughs> นี่พี่น้อง
นี่ ที่เด็ดให้อยู่ตรงนี้
นี่ครับ
มีเหมือนเดิมค่ะบ่พลาดเลย นี่มื้อนี้เขาก็ได้เห็ดผึ่งตองเนาะค่ะดอกใหญ่ก็อยู่ข้างล่างเนาะค่ะเห็ดผึ่งตองเห็ดแดงเห็ดผึ่งหวาน
แมน
เห็ดไข่พระเอกเข้าก็คือเห็ดเห็ดไข่เนาะค่ะมื้อนี้ แล้วก็นี่ได้มาสองดอกพี่น้องเห็ดแสบ
เห็ดขมิ้น
อืม
แม่นบ่
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามขอบคุณที่เข้ามาย่างปลาเป็นหมูสาวกนิกาเด้อค่ะขอบคุณที่ คอยเป็นกำลังใจสาวกนิกากระเป๋าที่มีเสมอมาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้กะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะนี่
บอกพิกัดเพิ่นเนี่ย
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของสาวกนิกาค่ะพิกัดวันนี้อยู่ที่
บอกพิกัดเพิ่นนำ
บ้าน บ้านสางทอ อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไปไปแล้วบ๊ายบาย
ไปพี่น้องบ๊ายบายครับ